สวัสดีนะท่านวิ่งได้ให้วิ่งนะฮะพี่น้องนาทีนี้ นะฮะ วิ่งได้แนะนำให้วิ่งเลยนะ ดอกกระเจียวเพียบเลย นี่ทุกท่านคือมันออกมาเยอะมากเลย และถ้าเราไม่วิ่งเนี่ยเราจะไม่ทันชาวบ้านเขานะทุกท่าน นะเผื่อชาวบ้านเขามาหาก่อนเรา เขาเอาไปหมดนะพี่น้อง <coughs> ต้องวิ่งนะฮะทุกท่าน หาดอกกระเจียว ต้องวิ่งนะ มันต้องเร็วๆหน่อยนะท่าน นี่ นี่ต้องวิ่งแบบนี้นะฮะทุกท่าน เออ นี่ต้องวิ่งแบบนี้นะฮะ อย่าเดินนะทุกท่าน อ่าอย่าเดินนะ ห้ามเดินเลยนะ ถ้าเดินนี่คือไม่ทันคนอื่นเขานะ พยายามวิ่งเข้าไว้
เออเจ้าหน้าที่พูด
ห้ามเดินนะเพราะดอกกระเจียวมันมีขามันจะวิ่งหนี
ไม่ได้มันไม่ทัน
ดูโนนตามคันนาโนน เดี๋ยวผมไปช่วยถอนออกมา
ตาเจอเห็ดด้วย มาถ่ายเร็ว อ่ะ
อืม
ไม่แค่ตะนุเลย
นี่นะท่านได้นิดหน่อยนะ เพราะจริงๆมันต้องวิ่งนะเดินไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเดินนะ
ทางโน้นน่าจะเยอะนะ
เยอะทุกที่แหละไปให้หมดวันนี้ไม่ต้องไปไหนไปไหนไปเจ้าหาดอกกระเจียวทั้งวันเลย อืม จริงๆไม่ควรไปไหนนะวันนี้นะควรหาดอกกระเจียวทั้งวันแล้วก็วิ่ง วิ่งหา อ่า ก็หาดอกกระเจียวต่อ แนะนำให้วิ่งนะ ไม่ควรเดินนะทุกท่าน นี่หาดอกกระเจียวเดินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ทันเขา เพราะคนมาหาเต็มป่าเลยนี่ อยากได้อยากมีป่าเป็นของตัวเองอยู่นะทุกท่านถ้าเขาขายไร่ละหมื่นนี่เอาอยู่ ขายป่าไร่ละหมื่นนี่ผมเอาโอ้ดอกกระเจียวใหญ่มากเลยนี่ ยังไม่เอาบ่นี่ โอ้ตัวนี้เยอะเลยนี่เพียบเลยนี่ จะจะมาเอาเองหรือเปล่านี่ นี่ สี่ดอกอยู่ตรงนี้นะ นี่ทุกท่าน มาตรงนี้อีก โอ้เพียบเลย อันนี้น่าจะเป็นเสาเขตแดนนะท่าน
นู่นเสียงรถคนมาแล้ว
เขามีหลักปูนด้วย นี่อันนี้น่าจะเป็นของที่ของใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเขตแดนกันอยู่ตรงนี้ เพราะมันมีเสาปูนตรงนั้นนะฮะ แต่เราจะไม่ให้เห็นเลขนะทุกท่าน ป่าทุกป่าแถวนี้มีเจ้าของหมดนะทุกท่านที่เราไปหาเนี่ย คือมันเป็นป่าต่อต่อกันเลยนะเขาบางทีเขาก็เป็นเจ้าของ หลายคนเขาก็มาจับจองเอาไว้ตั้งนานแล้ว นะฮะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเขามาจองเอา เออเขาก็มาปักจองจองเอา ปักหลักจองเอาถ้าเป็น ตอนที่ยายผมอยู่นะแกบอกว่าแกเป็น ไปขุดเอา ก็คือขุดเอาเสียมจอบเนี่ยขุดถางถาง เอามีดเนี่ยไปถางป่าเอาสมัยก่อนนะนะ นี่แกเล่าให้ฟังเอามีดไปถางถาง ถางป่าเอาไว้ให้มันรู้ว่าตรงนี้เขตแดนเรา นะ พอถางถางเอาไว้แล้วก็ บางคนเขาก็ขาย เออขาย ขายพันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทุกท่าน โอ้โหฝีมือ ครั้งแรกที่จับจักรจันทร์ด้วยมือเปล่า <laughs> ฝีมือดีมากเลย จับจักรจันทร์ด้วยมือเปล่าเฉยเลย นี่นะทุกท่าน สุดเหลือเชื่ออันนี้จะเป็นตัวผู้นะพี่น้อง ถ้าตัวเมียเนี่ยมันจะ ไม่ร้องนะตัวเมียมันจะไม่มีเสียงนะทุกท่าน อันนี้เป็นตัวผู้นะ นี่นะท่าน เจ้าเจ้าจะเอาหรือเปล่าตัวหนึ่งนี่ จักรจันนี่ เอานะ ใส่กระเป๋าไว้ ดอกกระเจียวเยอะนะแถวนี้ อ่ะโอเคครับทุกท่าน โอ้นี่ต้นกระโดน ต้นกระโดนก็เยอะนะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ